หลายคนบอกว่าเปิดแบบสวนกระแสเลยโควิดนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจของหลายๆอย่างจะขายไม่ได้ใช่ไหมแต่กาแฟเป็นอย่างเป็นของในไม่กี่อย่างที่ อัตราการซื้อเพิ่มขึ้นกลายเป็นว่าตลาดของคนคนไทยที่กินกาแฟมันเยอะขึ้นนะร้านผมเป็นที่รู้จักขึ้นมาเลยในช่วงโควิดเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆครับเริ่มสนใจเรื่องการคั่วเรื่องการไปดูไร่กาแฟเองทำอะไรเองแล้วมันสนุก ตอนนี้เปิดร้านกาแฟนะครับสาขาสองนะครับ Collab Cafe นะครับ Collab Specialty Coffee นะครับตอนนี้ตอนแรกเปิดที่อยุธยาใช่ไหมตอนนี้เราย้ายมาเปิดสาขาสองเขาเรียกเพิ่มแล้วกันไม่ใช่ย้ายแต่ว่าเพิ่มสาขาขึ้นมานะครับที่ กรุงเทพนะครับอยู่ตรงเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับก่อนจะเข้าเส้นรามอินทรานิดนึงนะฮะก็ เขาเรียกว่าหลายคนบอกว่าเปิดแบบสวนกระแสเลยโควิดนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจ <laughs> คือ ก่อสร้างไว้ก่อนแล้วเริ่มแบบโครงการแบบเช่าที่ออกแบบอะไรไว้เรียบร้อยละแต่ว่า พอทำไปได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวโควิดมาแต่ก็มันหยุดไม่ได้ใช่ครับก็คือเราวางแผนไว้ก่อนหน้านั้นไงจริงๆถ้านับจากร้านแรกเปิดก็ประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะแบบ จะเข้ามาเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยคือคือเอาจริงเราตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะกระโดดเข้ามาธุรกิจกาแฟแบบ แบบเต็มตัวขนาดนี้แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันชอบมันอินมันเห็นว่าเออกาแฟมันมีมันมี มันมีอะไรให้เล่นเยอะมันมีอะไรให้เราทำได้อีกเยอะเริ่มสนใจเรื่องการคั่วเรื่องการ ขึ้นขึ้นไปเชียงรายเราขึ้นไปดูไปหาเกษตรกรไปดูไร่กาแฟเองทำอะไรเองแล้วมันสนุกแล้วมันอินอะไรเงี้ยเรารู้สึกโอเคงั้นเรากระโดดมามาทำกาแฟจริงๆดีกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ ก็เลยกลายว่าเราตัดสินใจขยายสาขาครับแล้วก็น่าจะกลางปีก็อาจจะมีอีกสาขาหนึ่งที่เชียงรายด้วยอะไรเงี้ยครับถูกต้องก็คือโดนโควิดสองรอบเลยแต่ว่ากลายมันมันเป็น สำหรับผมนะ กลายเป็นว่าจากที่เราศึกษาตลาดแล้วก็ดูจากตลาดทั้งทั่วโลกนะ พอโควิดเนี่ยตอนแรกทุกคนคิดว่าตลาด ของหลายๆอย่างจะขายไม่ได้ใช่ไหมแต่กาแฟเป็นอย่างเป็นของในไม่กี่อย่างที่ อัตราการซื้อเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนซื้อคนมีเวลาว่างแล้วกลับหันมาสนใจกาแฟเยอะขึ้นคนเรียนรู้กาแฟที่ดีเยอะขึ้นคนเริ่มแบบซื้อเครื่องทำกาแฟเองไปไว้ที่บ้านเริ่มแบบศึกษาเมล็ดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ากลายเป็นว่าตลาดของคนคนไทยที่กินกาแฟมันเยอะขึ้นนะในช่วงโควิดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยไม่ไม่ไม่ได้กลัวว่ามันจะกระทบอะไรเท่าไหร่คือจะบอกว่ากาแฟมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนเดี๋ยวนี้มันยิ่งเด็กลงเด็กลงเลยนะคือถ้าอย่างไปเชียงรายครับมันเป็นเรื่องน่าแปลกมากที่เด็กมัธยมนะม.ปลายเนี่ยเขากินกาแฟแบบ ความรู้เยอะมากกินกาแฟดริปกินดริปกาแฟได้คือความรู้เขาเยอะมากแล้วยิ่งกันว่าในกรุงเทพก็เหมือนกันแต่มันเริ่มเด็กลงเรื่อยๆเด็กมหาลัยเริ่มกินกาแฟจริงจังแบบจริงจังแล้วอะเริ่มแบบไม่ใช่แบบกาแฟแบบ ใส่นมข้นแล้วอะมันเป็นกาแฟแบบกาแฟดีๆกาแฟแบบเอธิโอเปียกาแฟนอกทุกคนเริ่มรู้ว่ากาแฟมันเป็นอะไรจริงๆมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า happy มันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์ของทั้งโลกนะสำหรับผมนะคือในปีหลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นว่า อัตราการเติบโตของแบบแบรนด์กาแฟที่เป็นกาแฟ specialty นะที่เป็นกาแฟแบบกาแฟดีๆกาแฟคัดเกรดเนี่ยกาแฟที่แบบ คือมันละเอียดอ่อนมากแล้วคนเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องควักจ่ายกาแฟแพงๆแล้วคนเริ่มแยกออกแล้วว่าโอเคกาแฟดีกับกาแฟไม่ดีคืออะไรคือมันเริ่มมันเริ่มมีจำนวนเยอะขึ้นละเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามองในอนาคตไปอีกสักแบบ สามสี่ ปีเราว่าตลาดตรงนี้มันจะโตขึ้นมากในประเทศไทยอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยตัดสินใจทำแบบมันจริงจังเลยครับคือจริงๆเรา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 เชื่อในการศึกษาตลาดใช้คำนี้ดีกว่าแต่ว่าแปลกนะสำหรับผมนะตั้งแต่เจอโควิดมาสองรอบละร้านผมดังขึ้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกคนมันว่างมากขึ้นคนมันมีเวลาดูรีวิวคนมันมีเวลาแบบดูนั่นดูโน่นดูนี่เยอะแล้วแล้วกลายว่าเขารู้จักร้านเราเยอะขึ้นมากกว่าตอนที่ไม่มีโควิดด้วยซ้ำเพราะทุกคน เพราะใช่เพราะทุกคนทำงานตอนนี้ทุกคนว่างทุกคนสามารถเฮ้ยร้านอะไรน่านั่งนะร้านอะไรมีกาแฟสั่งกินร้านผมเป็นที่รู้จักขึ้นมาเลยในช่วงโควิดเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆครับในในในช่วงนี้ครับผมใช่ครับถ้าที่กรุงเทพนั่งทานได้ที่อยุธยาไม่สามารถนั่งทานที่ร้านได้ครับที่อยุธยาเนี่ยตอนนี้ใช้เป็นระบบ take away ใช่ครับตอนนี้อยุธยาเขามีมาตรการค่อนข้างเข้มครับก็คือ สามารถซื้อ take away ได้เดินถ่ายรูปรอบร้านได้แต่ไม่มีเก้าอี้ให้ก็จะ อาอาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับคนที่อยากจะไปนั่งอยู่นานๆเนาะคือเพราะเราไม่มีที่ให้นั่งแต่ว่าสามารถเดินถ่ายรูปได้ครับใครที่สามารถที่จะไหว้พระแล้วก็มาแวะซื้อกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปเล่นแล้วก็ไปได้อะไรเงี้ยครับผมก็ยังเปิดอยู่ทั้งสองสาขาครับผม